แล้วเรื่องอะไรถึงนะจะเล่นสอง ครับ สำหรับวันนี้ มิกกี้ มิกกี้ Channel นะครับธนดลสาวทองพามา ดูหนัง ไปรับที่โรงเรียนแล้วพามาดูหนังใช่ไหมมิกกี้ดูหนังสนุกไหมครับ สนุกมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า มิกกี้จะพากินพาเที่ยวที่ไหน คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ เย้ ว้าวมาดูหนังนะครับ มิกกี้ดูหนังเรื่องอะไร
พี่เอาป๊อปคอร์นอยู่ใช่ไหม
โอที ไอพี่โอที เออจะดูหนังเรื่องจูสิก
ฮะ ไหนไหนดูหน่อย
แค่นี้จูสิก
ถือถือถือ อ่าตัวนี้โชว์โชว์ทางนี้ด้วย โอ้ จูราสสิคเวิลด์นะครับมิกกี้ Ticket e-ticket มิกกี้จะไปดูหนังเรื่องอะไรนะกี้ จูราสสิคเวิลด์ ใช่ไหม มิกกี้มิกกี้พาดูหนังครับวันนี้มิกกี้มิกกี้ Channel ไปรับที่โรงเรียนมาแล้วตอนนี้มาถึงโรงหนังแล้วนะครับ สวัสดี เอฟ ซี หน่อย สวัสดีครับ เดี๋ยวเข้าโรงหนังนะครับ อันนี้ซื้อป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นธี่หยดนะครับไม่ใช่จูราสสิคเวิลด์นะครับ ไหนไหนโชว์หน่อยมิกกี้ ไปไปไปเร็วเร็วจะไม่ได้ดูหนังไงนี่ ไปโอเคครับ ออกจากโรงหนังเดี๋ยวเจอกันครับมิกกี้ บ๊ายบายก่อน กี้ บ๊ายบายก่อนเออ ดูหนังครับ หนึ่งสอง เมเจอร์ซีนิเพล็ก ไหนเห็นยังตัว นั่น
ที่วางไว้ตรง
เออ
อันนี้
เร็ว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  ลงไหนเนี่ยดู
วงหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอยู่ทางซ้าย พี่พี่
คิดดูเตอร์สี เริ่มแค่
เลขที่เท่าไหร่อ่ะ เร็ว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 หนังหนังเริ่มเล่นแล้ว
ดี เจ็ด
ฮัลโหล น่าจะเล่นสองทุ่ม ครับ สำหรับวันนี้ มิกกี้ มิกกี้ Channel นะครับธนดลสาวทองพามา ดูหนังไปรับที่โรงเรียนแล้วพามาดูหนังใช่ไหมมิกกี้ดูหนังสนุกไหมครับ สนุกมากนะครับในคลิปหน้า มิกกี้จะพากินพาเที่ยวที่ไหน คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ เย้ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มิกกี้พามาดูหนังครับเรื่อง จูราสสิคเวิลด์ ภาคล่าสุดนะครับ พอดูเสร็จเราก็มาคุยกันอยู่ว่าเออมันก็มีอยู่สามอย่าง ไปเอาเลือดสัตว์สามอย่างสาม สัตว์ใต้น้ำ สัตว์บนบกแล้วก็สัตว์ที่บินบนอากาศมิกกี้ว่า เอาไปทำเป็นยาเป็นอะไรว่าโอ้ สรุปวิเคราะห์ง่ายๆเลย รู้อีกต่างหากนะครับเก่งมากเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงต่าย ก็พามาไม่ได้ดูหนังนะให้มิกกี้พามานะครับ คุยกันเล่นๆไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับลุงต่ายพาเที่ยวมิกกี้พาดูหนัง กินขนม นมเนยนะ <laughs> อร่อยมากนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม